大家好，
大家好，
今天
我们要
介绍
帕摇景点。
旅游。
我们现在在哪里？
这是พ่อขุนงามเมืองจี้เนียนเปือย
这是什么？
这是大象和马。
นี้อยู่ในช่วงรายการข่าวของเรานะคะ วันนี้จะมานำเสนอหงสุย แปลว่าน้ำท่วมค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวกันนะคะว่า มาที่นี่แล้วเจอน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างตามมาค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มาเดินดูน้ำค่ะ
น้ำท่วมมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วค่ะ
มีผลกระทบอะไรบ้างคะตอนนี้
น้ำก็ท่วมออกไปไหนไม่ได้ เงินไม่มีแล้วค่ะ
วันนี้มานำเสนอภาษาจีน พญานาคพูดว่าหลงหวาง แปลว่าพญานาคค่ะ เจ้าชื่อกงหยวน
这是猫。
ตอนนี้เราอยู่ที่
健身器材。
เครื่องออกกำลังกาย
这是狗。
ภาษาจีนที่ใช้กับคนจีนตอนคนจีนหลงทาง你怎么了？
我迷路了。
你去哪？
我要去洗手间。
跟我来。这是洗手间。
好的，谢谢你。
没关系。我们在操场，操场แปลว่าสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีเนี่ย
步行街，
แปลว่าอะไรวะ
ถนนคนเดินจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ขายของโอท็อปของพะเยา ภาษาจีนพูดว่าโก้อู้จงซิน 这是恐龙แปลว่าไดโนเสาร์
这是船，船คือเรือ
我饿了。
我有这个。
ส้มตำภาษาจีนพูดว่าปู้กัวซาลา
这是冰淇淋。
这是东比药。
这是可乐。这是夹娃娃机。
这是公柴。谢谢。
大家。
观看。
แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาหยะแยงปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิตคันทรี